กับดักหัวใจองค์ชายหน้าหวานตอนที่สอง พระมเหสีเสด็จ ยังไม่ได้อนุญาตพระมเหสีก็เสด็จเข้าไปที่ห้องส่งน้ำที่องค์รัชทายาทกำลังแช่อยู่ในอ่างน้ำอุ่น มีเชซังกุงเป็นผู้รับใช้ พวกเจ้ารอข้างนอก มเหสีรับสั่งให้ซังกุงและนางในที่ติดตามรอด้านนอกตำหนัก ดังนั้นขณะนี้ในห้องส่งน้ำก็จะมีเพียงพระมเหสี องค์รัชทายาทและเชซังกุง องค์รัชทายาท วันนี้เจ้าออกไปเที่ยวนอกวังอีกแล้วหรือ รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงเจ้ามากแค่ไหน รู้พะยะค่ะ แต่เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ลูกดูแลตัวเองได้ เพราะลูกมีเชซังกุง เชซังกุงได้แต่ถอนหายใจ เสด็จแม่ เสด็จมาหาลูกในเวลาแบบนี้ น้องชายของลูกก็จะตกอยู่ในอันตรายเช่นกัน องค์ชายยองซองพระชันษาห้าขวบ ห่างจากองค์ชายรัชทายาทสิบเอ็ดปี เสด็จแม่โปรดเสด็จกลับตำหนักเถิดพะยะค่ะ ลูกก็จะเข้านอนแล้วพะยะค่ะ พระมเหสีได้แต่ถอนหายใจ และมองตาเชซังกุง ข้าฝากดูแลองค์รัชทายาทด้วยนะเชซังกุง เพคะพระมเหสี เชซังกุงเดินมาส่งพระมเหสี และได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะปกป้ององค์รัชทายาทยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง พระมเหสีโปรดจงวางพระทัยเพคะ องค์รัชทายาทมีความสามารถทั้งบุญและบู๊ พระองค์เป็นผู้ที่แข็งแกร่งและอ่อนโยน เป็นที่รักใคร่ของราษฎรเพคะ แม้จะเป็นเช่นนั้นก็เถอะ ศัตรูอยู่รอบด้าน ข้าก็ย่อมเป็นห่วงลูกของข้าอยู่ดีนั่นแหละ เชซังกุง ข้าฝากองค์รัชทายาทด้วย เพคะ พระมเหสี ณ ที่น้ำตกเบกจูใกล้วัดอกดอง คุณชายซองโม ชื่อที่องค์รัชทายาทปลอมตัวออกนอกวัง รอคอยเพื่อนๆที่นัดกันเอาไว้ แต่ยังไม่มีใครมา จนองค์รัชทายาทถอดใจ แต่ก็ยังคอยพวกเขาอยู่ จนวินาทีสุดท้าย จึงได้มีมาแค่สิบคนเท่านั้น องค์รัชทายาทกำลังจะเสด็จกลับวัง ชงอีก็รีบตะโกนเรียก นายน้อยซองโม รอพวกเราเดี๋ยวขอรับ องค์รัชทายาทหันไปยิ้มให้ชงอี อ้าว ทำไมมีมาแค่นี้ล่ะ เมื่อวานเห็นมีคนเดือดร้อนเป็นร้อยๆ คือว่ามีกลุ่มคนชุดดำมาข่มขู่ไม่ให้มาพบท่านขอรับ ถ้าใครมาจะฆ่าล้างครอบครัวขอรับ ใครกันช่างบังอาจนัก เออ ข้าหมายถึงกลุ่มคนชุดดำช่างใจร้ายมาก แล้วทุกคนปลอดภัยดีหรือไม่ ปลอดภัยขอรับ แต่ทุกคนฝากบอกว่าหัวใจมอบให้นายน้อยซองโม วันข้างหน้าหากนายน้อยต้องการเรียกใช้ ก็สั่งพวกเรามาได้เลยขอรับ เราทั้งสิบคนเป็นตัวแทนที่จะมาเป็นเพื่อนของนายน้อยซองโมขอรับ ข้าขอบใจพวกเจ้ามากที่ยังอยากเป็นเพื่อนกับข้า นี่พวกเจ้าไม่กลัวกลุ่มคนชุดดำหรือ ไม่กลัวขอรับ พวกข้าเป็นกำพร้า มีตัวคนเดียว พวกเราไม่มีครอบครัวที่จะสูญเสียแล้วขอรับนายน้อย พวกเราขอเป็นคนรับใช้ของนายน้อยได้ไหมขอรับ อย่างน้อยๆก็มีที่ซุกหัวนอนขอรับนายน้อยซองโม องค์รัชทายาทตัดสินพระทัยรับทั้งสิบคนมาเป็นสหาย แล้วก็จะหาที่พักอาศัยและมีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ให้พวกเขาทั้งสิบคน งั้นเอาอย่างนี้นะ วันนี้พวกเจ้าไปพักที่โรงเตี๊ยมก่อน เดี๋ยวข้าต้องไปขออนุญาตท่านพ่อท่านแม่ของข้าก่อน แล้วพวกเจ้าค่อยเข้าไปเป็นบ่าวรับใช้ในบ้านข้าก็แล้วกัน ส่วนค่าโรงเตี๊ยมรวมถึงอาหารการกิน พวกเจ้าสั่งกินกันให้เต็มที่ เดี๋ยวท่านป้าของข้าจะจัดการทุกอย่างให้เอง เชซังกุงกลายเป็นท่านป้าขององค์รัชทายาทไปเสียแล้ว เออ ชงอี ไหนว่าเจ้าบอกว่าอยู่กับท่านยายที่ตาบอด แล้วตอนนี้ท่านยายของเจ้าไปไหนซะล่ะ ท่านยายสู้กับชายชุดดำ จึงถูกพวกมันฆ่าตาย ท่านยายจงใจที่จะให้ข้ามาอยู่กับนายน้อย จึงไม่อยากรั้งข้าไว้ ท่านยายบอกว่าชีวิตของชนชั้นต่ำไม่มีค่าเทียบเท่าแม้กระทั่งสุนัขทรงเลี้ยงของพระราชา เสียด้วยซ้ำไป ขอรับนายน้อย องค์รัชทายาทสะเทือนใจเป็นอย่างมากที่ได้ยินเสียงของราษฎรที่เข้าใจว่าชีวิตตนไม่มีค่าเท่ากับหมาที่พระราชาเลี้ยงไว้ดูเล่น เอาล่ะ พรุ่งนี้เราค่อยมาทำความรู้จักกันนะ พวกเจ้าแยกย้ายกันไปพักผ่อนที่โรงเตี๊ยมก่อน พรุ่งนี้เจอกันที่นี่นะ ชงอี อูยอน และคนอื่นๆ นายน้อยจำชื่อข้าได้ด้วย อูยอนดีใจที่ซองโมไม่ลืมชื่อของเธอ เธอประทับใจซองโมตั้งแต่แรกเห็น จำได้สิ ข้ายังไม่แก่ซะหน่อย จะลืมชื่อเจ้าไปได้อย่างไร องค์รัชทายาทยิ้มหวานจับใจ อูยอนนั้นแทบใจละลาย เพราะนายน้อยรูปงามทั้งมีเมตตาแบบนี้ หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรเสียอีก เชซังกุง หาซื้อบ้านได้หลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับซองยุนกวาน ซึ่งเป็นสถานที่ลูกชายขุนนางเท่านั้นที่จะเข้าไปเรียนได้ เหมาะมากเลยเชซังกุง บ้านใหญ่โตพอดีกับคนสิบคน และไม่เป็นที่สนใจของใคร เพราะอยู่ใกล้กับซองยุนกวาน ซึ่งเป็นเขตปลอดทุกสิ่ง แม้กระทั่งทหารจากในวัง ก็ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ไปกันเถอะท่านป้า องค์รัชทายาทเพคะ อย่าเรียกหม่อมฉันว่าท่านป้าสิเพคะ หม่อมฉันมิบังอาจ ทำไมข้าจะเรียกท่านไม่ได้ ตอนเด็กๆท่านก็เป็นเพื่อนเล่นของเสด็จแม่ของข้า แถมก็มีอายุแก่กว่าเสด็จแม่ของข้าด้วย ก็เท่ากับว่าท่านเป็นพี่สาวของเสด็จแม่ของข้าด้วยนะ มิได้เพคะหม่อมฉันจะหัวหลุดออกจากบาตรนะเพคะองค์รัชทายาท ไม่หรอกนา เรื่องนี้รู้เพียงเราสามคนเอง ข้า ท่าน และท่านแม่ แค่นี้ แค่เราสามคน เชซังกุงส่ายหน้าตามระเบียบ เช้าวันรุ่งขึ้น องค์รัชทายาทก็เสด็จมาที่น้ำตกเบกจูใกล้วัดอกดอง พอมาถึงก็พบทั้งสิบคนนั่งรออยู่ นี่พวกเจ้ารอข้านานไหม ขอโทษที่ข้ามาช้า ไม่นานเลยขอรับ สำหรับนายน้อยซองโม พวกเรารอได้ทั้งชีวิตขอรับ ชงอีกล่าว เอาละวันนี้ข้าอยากรู้จักพวกเจ้าทุกคน โดยที่พวกเราเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องปิดบังอะไรกันทั้งสิ้น พวกเราต้องไว้ใจกัน เข้าใจที่ข้าพูดใช่หรือไม่ เข้าใจขอรับนายน้อย เข้าใจเจ้าค่ะนายน้อย พอดีเลย เป็นผู้ชายห้าคน เป็นผู้หญิงห้าคน พวกเจ้าแนะนำตัวทีละคนสิ องค์รัชทายาทเป็นกันเองกับทุกๆคน เริ่มจากผู้ชายก่อน ข้าชื่อชงอีขอรับ เป็นเด็กกำพร้า ท่านยายของข้าตายจากไปเมื่อวานนี้ ส่วนพ่อแม่ก็ตายไปตั้งแต่ข้ายังไม่รู้ความ ข้าชื่อเบกซู เป็นเด็กเร่ร่อน ไม่รู้ว่าครอบครัวไปไหน ก็เท่ากับกำพร้าขอรับ ข้าชื่อมันจา ถูกพ่อแม่ขายให้ไปเป็นทาส และก็ได้เป็นบ่าวรับใช้ในบ้านขุนนางขอรับ ข้าชื่อแดซอง ก็เป็นเหมือนกับมันจาขอรับ ทนไม่ได้เลยหนีออกมา ข้าชื่อมยองมุน เป็นลูกขุนนางที่เกิดจากอนุภรรยา ไม่มีความสำคัญใดๆ จึงหนีออกมากลายเป็นเด็กเร่ร่อนขอรับ ข้าชื่ออุยอน นายน้อยทราบอยู่แล้วเจ้าค่ะ นางยิ้มหวานส่งสายตาให้องค์รัชทายาท ข้าชื่อนันโช ก็เป็นเช่นเดียวกับมันจาและแดซอง เจ้าค่ะ แต่เพราะเป็นผู้หญิง จึงถูกบังคับให้เป็นผู้ทำหน้าที่เมีย แทนนายหญิงที่อายุเยอะแล้ว ข้าเลยต้องหนีออกมาเจ้าค่ะ ข้าชื่อดาจอง เจ้าค่ะ พลัดหลงกับพ่อแม่ช่วงเหตุการณ์ก่อกบฏ ข้าจึงอยู่เพียงลำพัง ส่วนพวกข้าสองคนเป็นพี่น้องฝาแฝดเจ้าค่ะ ข้าชื่อมันวอน และน้องสาวชื่อมุนอา ถูกนำมาทิ้งไว้ที่วัดอกดอง และใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าค่ะนายน้อย สรุป เราทุกคนเป็นสหายกัน เราต้องรักกัน และสามัคคีกันรู้ไหม พวกเจ้า ชงอี เบกซู มันจา แดซอง และมยองมุน พวกเจ้าเตรียมตัวเข้าไปเรียนที่ซองยุนกวาน เพื่อประโยชน์ของพวกเจ้าในภายภาคหน้า จะต้องมีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในรุ่นถัดไป พวกเจ้าต้องสอบเป็นขุนนางให้ได้ และต้องจงรักภักดีต่อพระราชา ช่วยพระราชาปกครองบ้านเมือง ให้ประชาราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดี ตราบนานเท่าที่ลมหายใจของพวกเจ้าและพระราชาองค์ใหม่ยังคงมีอยู่ ส่วนพวกเจ้า อูยอน นันโช ดาจอง มันวอน และมุนอา เตรียมตัวเป็นนางในฝึกหัด และเข้าวังไปเป็นคนขององค์รัชทายาท เดี๋ยวรายละเอียดท่านป้าของข้าจะคอยบอกพวกเจ้าอีกที พวกเจ้าต้องเรียนหนังสือด้วย โดยที่ข้าจะเป็นผู้สอนพวกเจ้าเอง ก็จงรู้ไว้ด้วยว่าอนาคตของพวกเจ้าไม่ใช่แค่ขุนนางหรือนางใน แต่พวกเจ้าคือคนสนิท สหายกัลยาณมิตรที่ดี ตราบชั่วลมหายใจของพวกเจ้าและรัชทายาท ขอรับนายน้อย เจ้าค่ะนายน้อย เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก องค์รัชทายาทพระชันษาสิบเก้าปี รูปงามจนนางในต้องไหวหวั่น หัวใจเต้นรัวๆ เมื่อองค์รัชทายาทเสด็จผ่าน ตอนนี้องค์ชายยองซองก็มีพระชันษาแปดขวบแล้ว ตอนนี้พระมเหสีก็ทรงพระครรภ์อยู่ และนี่ก็คือไฟที่จุดให้พระสนมคังซอพิน และขุนนางฝ่ายตะวันตก เริ่มเคลื่อนไหว องค์รัชทายาทต้องการทหารฝีมือดี มาเป็นองครักษ์ส่วนพระองค์ ใครอยากเป็นองครักษ์ส่วนพระองค์ ต้องมีความสามารถประลองฝีมือกันได้ที่หน้าลานท้องพระโรงในพระราชวัง ปาร์คโซแจ ลูกชายเจ้ากรมกลาโหม ปาร์คโซนน ขุนนางกลุ่มตะวันออก ที่ก็เป็นฝ่ายที่หนุนพระมเหสีชอฮวาและองค์รัชทายาทอยู่แล้ว แต่ปาร์คโซแจนั้นไม่ชอบเล่นพรรคเล่นพวก เขาจะหนุนเฉพาะคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น คนคนนั้นจะเป็นกลุ่มไหนก็ตาม แม้จะเป็นกลุ่มตรงข้ามถ้ามีอุดมการณ์เดียวกัน เขาก็พร้อมที่จะเป็นมิตร ชายหนุ่มรูปงาม ลูกชายคนเดียวของท่านเจ้ากรมกลาโหม ความสามารถเด่นไปทางบู๊ แต่ก็เคียงคู่ความรู้ในทางบุญ ซึ่งคนแบบนี้แหละที่องค์รัชทายาทค้นหามาตลอด องค์รัชทายาทได้แต่งตั้งปาร์คโซแจเป็นหัวหน้าองครักษ์ส่วนพระองค์ ทหารองครักษ์นี้จะมีฝีมือดีกว่าทหารวังทั่วไป เป็นองครักษ์ที่องค์รัชทายาทฝึกเอง ยิ่งนานวัน องค์รัชทายาทจะไม่ค่อยชอบหน้าปักโซแจ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หัวใจมันเต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา ส่วนปักโซแจก็ไม่ต้องการเข้าใกล้องค์รัชทายาท เพราะก็สับสนในหัวใจตนเอง ที่เกิดมาเป็นชายอกสามศอก พอเข้าใกล้องค์รัชทายาท หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สวรรค์เป็นใจให้ทั้งคู่ต้องมาเจอกันบ่อยเกินปกติไปเสียด้วย ไม่มีใครอธิบายความรู้สึกนี้ได้เท่าเชซังกุง เพราะองค์รัชทายาทจะพูดคุยปรึกษาทุกๆเรื่องกับเชซังกุงตลอดมา รวมถึงเรื่องที่องค์รัชทายาทตกใจที่ตัวเองตื่นมาพร้อมเลือดไหลเต็มที่บรรทม นั่นคือโรคประหลาดที่เกิดกับองค์รัชทายาทตั้งแต่พระชันษา สิบหก ปี พระมเหสีและเชซังกุงบอก พระองค์เป็นโรคประหลาดที่ห้ามบอกใครเด็ดขาด นอกจากพระมเหสีและเชซังกุง และทุกๆครั้งที่มีโรคประหลาดนี้ เกิดขึ้น องค์รัชทายาทจะต้องเสด็จไปอยู่บ้านท่านตาท่านยายทุกๆครั้งจนเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว ตอนนี้องค์รัชทายาทก็พระชันษา ยี่สิบ ปี แต่ก็ยังไม่ได้อภิเษก บางเสียงก็แอบซุบซิบว่าองค์รัชทายาทเป็นพวกไม้ป่าเดียวกัน กับหัวหน้าองครักษ์ปักโซแจ จนพระราชาเกิดความไม่สบายพระทัย พระมเหสี ข้าว่าองค์รัชทายาทควรจะอภิเษกได้แล้วนะ นี่อายุก็ปาเข้าไป ยี่สิบ ปีแล้ว ยังไม่มีพระชายาและรัชทายาทเป็นของตนเองอีก เพื่อความมั่นคงขององค์รัชทายาทเอง เจ้าควรจะหาคู่ที่เหมาะสมมาเป็นพระชายาของรัชทายาทได้แล้วนะพระมเหสี เพคะฝ่าบาท แต่รัชทายาทยืนกรานว่าจะไม่ทรงอภิเษกกับหญิงใดทั้งนั้น หม่อมฉันก็เลยไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วเพคะ ฝ่าบาท องค์รัชทายาทขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เชิญเข้ามาได้ เจ้ามีเรื่องอันใดหรือถึงได้มาถึงที่นี่ คือลูกอยากทูลขอเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ลูกอยากแต่งตั้งองค์ชายยองซองเป็นองค์รัชทายาทของลูกพะยะค่ะ ได้โปรดประทานอนุญาตด้วยเถิดพะยะค่ะ ทำไมเจ้ากล่าวเช่นนั้น พระราชาไม่เข้าใจในตัวรัชทายาท ลูกต้องการเช่นนี้พะยะค่ะเสด็จพ่อ เจ้าไม่เสียใจแน่นะ ที่เจ้าจะแต่งตั้งน้องชายของเจ้าเป็นรัชทายาท นั่นเท่ากับเจ้ายกบัลลังก์ให้องค์ชายยองซอง ที่เป็นน้องชายของเจ้าไปแล้วนะ ลูกทราบดี และลูกคิดดีว่าแล้วว่า องค์ชายยองซองเหมาะสมกว่าลูกพะยะค่ะเสด็จพ่อ เจ้าต้องการก็ทำตามนั้น ราชเลขา ร่างราชโองการนี้และประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ณ ที่ตำหนักองค์รัชทายาท องค์รัชทายาท เจ้าเป็นอะไรไป จู่ๆถึงแต่งตั้งองค์ชายยองซองเป็นรัชทายาทของเจ้า นี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ลูกคิดดีแล้วพะยะค่ะเสด็จแม่ เพราะลูกไม่สามารถจะอภิเษกกับหญิงสาวได้ เสด็จแม่และเชซังกุงน่าจะรู้ดีกว่าข้าเสียด้วยซ้ำ วันนี้ลูกเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ลูกอยากพักผ่อน พระมเหสีและเชซังกุงมองหน้ากัน เกิดอะไรขึ้นกับองค์รัชทายาทกันแน่ ณ บ้านนายน้อยซองโม พวกเจ้าเป็นอย่างไรกันบ้างสาวๆ สบายดีมีความสุขดีหรือไม่ สบายดีเจ้าค่ะนายน้อย พวกเราเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ได้ที่อยู่ที่กิน ได้เรียนหนังสือ และยังได้เป็นนางในฝึกหัด และได้เรียนรู้วิชาการต่อสู้ อย่างที่นายน้อยฝึกฝนพวกเรามา ตอนนี้พวกเราพร้อมที่จะปฏิบัติการร่วมกอบกู้อำนาจของพระราชา ตามอุดมการณ์ของนายน้อยแล้วเจ้าค่ะ ใช่ อีกไม่นานฝ่ายพระสนมคังซอพิน จะเริ่มก่อความวุ่นวาย และสั่นคลอนตำแหน่งองค์รัชทายาท เพราะองค์ชายซนโซนั้นได้อภิเษกและมีทายาทเป็นพระโอรสแล้วหนึ่งองค์ ส่วนรัชทายาทยังไม่ได้อภิเษก พระองค์จึงตกอยู่ในช่วงที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่ต่างก็ยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างยากลำบาก อีกทั้งองค์ชายซุนอุกก็เกิดจากพระสนมลีเฮอิน ก็กำลังจะอภิเษกกับลูกสาวขุนนางฝ่ายตะวันตก ส่วนองค์ชายซุนมูก็เช่นกัน มีกำหนดการอภิเษกเดือนหน้า ต่อไปนี้ภารกิจของพวกเจ้าจะเริ่มขึ้นแล้ว พวกเจ้าจงเข้าวังไปเป็นนางในคนสนิทของเหล่าพระสนมในวังนั้น พวกเจ้ากับข้าเราจะไม่รู้จักกัน เข้าใจที่ข้าพูดใช่หรือไม่ เจ้าค่ะนายน้อยซองโม นันโช เจ้าไปเป็นนางในรับใช้ตำหนักพระสนมคังซอพิน ดาจองเจ้าไปเป็นนางในรับใช้ตำหนักพระสนมลีเฮอิน เพราะข้าสงสัยว่าพระสนมทั้งสองนี้น่าจะเป็นตัวการใหญ่ในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ มันวอนเจ้าต้องสอบคัดเลือกเป็นหมอหญิงให้ได้ ส่วนมูนอาเจ้าไปเป็นนางในห้องเครื่อง อ้าวนายน้อยทำไมข้าถึงได้เป็นนางในห้องเครื่องล่ะเจ้าคะ ก็เจ้าชอบกินไม่ใช่หรือ ส่วนอูยอนไปเป็นนางในรับใช้ที่ตำหนักใหญ่ เป็นหูเป็นตาแทนข้า เข้าใจตามนี้นะ แล้วนี่หนุ่มหล่อทั้งห้าคนไปไหนอะ อ๋อ เห็นบอกว่าจะไปเล่นน้ำกันที่น้ำตกเบกจูเจ้าค่ะ เออ น่าสนุกดี ปะ พวกเราตามกันไปเล่นน้ำกันเถอะ ณ น้ำตกเบกจู เฮ้ย พวกเจ้าห้าคนอยู่นี่เอง ชงอี เบกซู มันจา แดซอง มยองมุน นายน้อยซองโมมาเล่นน้ำกันเถอะ ได้ได้ได้ น่าสนุกดี นายน้อยหยุดก่อนเจ้าค่ะ ตอนนี้พระองค์ไม่สามารถเล่นน้ำร่วมกับสหายได้ เชซังกุงกล่าวเตือนองค์รัชทายาท อืม จริงด้วย รัชทายาทหน้าหวาน ทำสีหน้าน่าสงสาร ข้าว่าพวกเจ้าขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว ข้ามีเรื่องจะปรึกษา ขอรับนายน้อยซองโบ นายน้อยสั่งการพวกเรามาได้เลยขอรับ ชงอีกล่าว ช่วงเดือนหน้าจะมีการจัดสอบคัดเลือกขุนนาง พวกเจ้าทุกคนต้องสอบให้ได้อย่างที่ข้าตั้งใจ ขอรับนายน้อย พวกข้าจะต้องสอบได้แน่นอนขอรับ ชงอี เจ้าต้องเข้าไปอยู่ในหน่วยกองปราบ เบกซูไปอยู่กรมศิลป์ และเจ้าต้องเข้าไปตีสนิทฝ่ายขุนนางตะวันตก ทำยังไงก็ได้ให้พวกเขายอมรับเจ้า มันจา เจ้าต้องไปเป็นหมอหลวงอย่างที่เจ้าตั้งใจใฝ่ฝัน แดซอง เจ้าต้องเข้าไปเป็นขุนนางฝ่ายตรวจการ มายองมูล เจ้าเข้าไปเป็นรองหัวหน้าองครักษ์ ผู้ติดตามองค์รัชทายาท หน่วยนี้องค์รัชทายาทตั้งขึ้นมาเป็นของส่วนพระองค์เอง เนื่องด้วยไม่ไว้ใจทหารของวังหลวง เจ้าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ คอยช่วยเหลือองค์รัชทายาทและหัวหน้าองครักษ์ปาร์คโซแจ วันนี้พวกเจ้าเข้าใจที่ข้าพูดใช่หรือไม่ บ้านเมืองนี้เห็นทีต้องสะสางพวกขยะ ให้หมดไปจากราชสำนักเสียที อ้อ มีอีกข้อหนึ่งที่ข้าต้องการเตือนพวกเจ้า เมื่อได้เข้าเฝ้าหรือเห็นพระพักตร์องค์รัชทายาท ห้ามตื่นเต้นแม้จะสงสัยสิ่งใดก็ตาม เดี๋ยวท่านป้าของข้าจะอธิบายให้พวกเจ้าเข้าใจในภายหลัง แววตาอันมุ่งมั่นขององค์รัชทายาททำให้เชซังกุงนึกสงสาร ที่ต้องมาตกเป็นเป้าหมายทางการเมือง และก็เสี่ยงต่อการถูกลอบสังหารนับครั้งไม่ถ้วน แทนที่จะได้ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข เฉกเช่นองค์ชายคนอื่นๆ กลับมาเสียสละตัวเองแทนน้องชาย และความรักที่ไม่อาจเปิดเผยได้ก็ช่างน่าสงสาร และองค์รัชทายาทเองก็เกลียดความรู้สึกอันแสนอัปยศนี้ด้วย ณ ตำหนักรัชทายาท อะไรกันนี่องค์รัชทายาท นี่เจ้าดื่มสุราจนเมามายขนาดนี้เชียวหรือ แล้วอย่างนี้จะไปร่วมงานอภิเษกขององค์ชายซุนมูได้อย่างไร พระมเหสีกล่าวเชิงตำหนิ โทษเสด็จแม่ งานอภิเษกจะเริ่มขึ้นพรุ่งนี้ ไม่ใช่วันนี้เสียหน่อย ข้าก็แค่ฉลองก่อน เพื่อแสดงความดีใจกับเหล่าองค์ชาย ที่จะได้มีเมียกันเสียที เชซังกุงก็ส่ายหน้าตามระเบียบ ที่ตำหนักพระสนมคังซอพิน เป็นอย่างที่พระสนมคาดการไว้ไม่มีผิดเพคะ พระมเหสีตำหนิองค์รัชทายาทที่ดื่มสุราจนเมามาย พูดจาไม่รู้เรื่องเพคะ นันโชคาบข่าวมาบอกพระสนมคังซอพิน ดีมาก นี่เป็นข่าวดีที่สุดเลย องค์รัชทายาทที่เอาแต่หนีเที่ยว ดื่มสุราเฮฮากับนางใน แบบนี้ จะเป็นแบบอย่างที่ดีได้อย่างไร สู้องค์ชายซุนโซของข้าก็ไม่ได้ พระสนมคังซอพินเริ่มจะแสดงอำนาจ และองค์รัชทายาทเตรียมแผนรับมือไว้แล้วด้วยเช่นกัน ข้าว่ามันต้องสนุกแน่นันโช สนมคังซอพินกล่าว และแล้วงานอภิเษกขององค์ชายซุนมูก็ผ่านไปได้ด้วยดี บ้านเมืองก็ถูกรุกราน แต่เชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนาง กลับมัวแต่หวงอำนาจบารมีและอยากครอบครองบัลลังก์ เป็นเช่นนี้สักวันบ้านเมืองของเราก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของต้าชิงหรือไม่ก็เป็นของญี่ปุ่นเป็นแน่แท้ หากจะเป็นพระราชาที่อยู่ใต้อำนาจบ้านเมืองอื่น มันก็เหมือนไม่ใช่พระราชา ถึงเวลาที่ข้าจะต้องจัดการกับพวกขุนนางที่ไม่ใส่ใจบ้านเมือง วันๆดีแต่ใส่ร้ายป้ายสีกัน ข้าอยากให้พวกขุนนางเหล่านี้ได้สัมผัสความเจ็บปวดด้วยตัวพวกเขาเอง ณ ท้องพระโรง พระราชาและองค์รัชทายาทได้เรียกประชุมขุนนาง เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับต้าชิงที่มีท่าที อยากจะเข้ามาวุ่นวายในโชซอน ข้าอยากขอคำแนะนำจากสภาขุนนางว่าข้าจะทำเช่นไร ถ้าข้าอยากจะชนะศึกทั้งต้าชิงและญี่ปุ่น องค์รัชทายาทจะเสด็จสู้ศึกครั้งนี้ด้วยพระองค์เองหรือพะยะค่ะ ข้าจะเป็นผู้นำ และพวกท่านก็จะเป็นผู้ตามข้าไปออกรบในครั้งนี้ จะทรงทำอย่างนั้นไม่ได้นะพะยะค่ะ ความปลอดภัยของพระองค์ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ชีวิตข้าหรือชีวิตพวกท่านกันแน่ องค์รัชทายาทกล่าว พวกกระหม่อมเป็นขุนนางฝ่ายบุญ จะออกไปสู้รบก็ตายเสียเปล่านะพะยะค่ะองค์รัชทายาท งั้นหรือ และที่เป็นตัวการคิดกบฏล่ะ ไม่เห็นมีใครกลัวตายแม้เพียงคนเดียว ทุกคนเงียบ บ้านเมืองจะตกเป็นของใครก็ตาม พวกเจ้าคิดหรือว่าการเป็นขุนนางที่มีเงินและอำนาจ จะอยู่อย่างมีความสุขได้ ทั้งที่บ้านเมืองเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ พวกเจ้าเอาแต่คิดหนีและสะสมเงินทอง นั่นพวกท่านคิดผิดไปแล้วล่ะ ถ้าต้าชิงหรือญี่ปุ่นบุกยึดโชซอนเราได้เมื่อไหร่ พวกท่านคิดว่าจะนอนเสวยสุขอยู่ได้งั้นหรือ ตอนนั้น แม้แต่เชื้อพระวงศ์ก็ยังต้องตกเป็นเชลย พวกเจ้ากลับนิ่งเฉย มัวแต่สร้างความวุ่นวายแย่งฐานอำนาจกันเอง โดยไม่ใส่ใจบ้านเมืองและราษฎรเลย ว่าจะเป็นอย่างไร จะหนีไปอีกนานเท่าไหร่ อยากได้ตำแหน่งรัชทายาทของข้ามากเชียวหรือ ก็ไปปกป้องบ้านเมืองด้วยกันสิ ไม่แน่ถ้าชนะมาข้าก็จะยกตำแหน่งองค์รัชทายาทให้ก็ยังได้ องค์รัชทายาททรงกล่าวเกินไปแล้วนะพะยะค่ะ ต่อเบื้องพระพักตร์ของฝ่าบาท พระองค์ไม่ทรงเกรงพระทัยฝ่าบาทเลยแม้แต่นิด ข้าเห็นด้วยกับองค์รัชทายาท พระราชาตอกย้ำแสดงถึงความเห็นด้วยกับองค์รัชทายาท ข้าขอแผนการรับมือกับต้าชิงและญี่ปุ่นจากบัณฑิตและขุนนางอาวุโสสักข้อสองข้อจะได้หรือไม่ องค์รัชทายาทยิงคำถามที่กลุ่มขุนนาง แต่ก็ไม่มีคำตอบใด พวกเจ้าเป็นขุนนางบุญจริงหรือ ทำไมเรื่องปกป้องบ้านเมืองมันถึงไม่เด่นเท่าแผนก่อกบฏ ข้าไม่เข้าใจจริงๆ การประชุมในวันนี้เต็มไปด้วยความตรึงเครียด ตำหนักองค์รัชทายาท เชซังกุง เตรียมชุดให้ข้าที เพคะรัชทายาท ชุดบุรุษและชุดสตรีด้วย เชซังกุงแปลกใจ ก็ช่วงนี้คนของพระสนมคังซอพินจับตามองข้าอยู่ ดังนั้นวิธีการเดิมๆใช้ไม่ได้ผลแล้ว แต่วันนี้ข้าเรียกประชุมเหล่าองครักษ์และสหายทั้งสิบคนของข้าที่บ้านนายน้อยซองโม ทุกคนรอข้านานสินะ ข้าขอโทษที่มาช้า เพราะช่วงนี้คนของสนมคังซอพินจับตามองข้าอยู่ ทุกคนตกตะลึงอึ้งกันเป็นเหมือนก้อนหิน เมื่อเห็นนายน้อยซองโมสวมใส่ชุดสตรี โดยเฉพาะหัวหน้าองครักษ์ปาร์คโซแจและมยองมุน ที่มีอาการหวั่นไหวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เห็นแบบนี้ทั้งสองถึงกับเป็นลม ล้มต่อหน้าพระพักตร์องค์รัชทายาทเลยทีเดียว ข้าขอตัวไปเปลี่ยนชุดประเดี๋ยวนะ รัชทายาทบอกทุกคนหลังจากที่ปักโซแจและมยองมุนสลบไป เอาละวันนี้ข้ามีเรื่องที่จะมาเตรียมแผนการกับพวกเจ้าทุกคน พวกเจ้าแน่ใจนะว่าจะอยู่ข้างข้า แม้ชีวิตจะต้องตกอยู่ในอันตรายก็ตาม ใครอยากถอนตัวบอกข้าเสียเดี๋ยวนี้ ทุกคนต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีทางที่พวกเราจะถอนตัว แม้จะต้องตายก็ไม่ขอทิ้งพระองค์ไปไหนเด็ดขาด แสดงว่าท่านป้าได้บอกพวกเจ้าทุกอย่างแล้ว เรื่องที่ข้าเป็นองค์รัชทายาท ข้าขอบใจพวกเจ้ามากๆนะ สามสิบองครักษ์และสหายกัลยาณมิตรทั้งสิบของข้า อีกไม่นานพวกเราจะต้องออกไปชายแดน สู้ศึกกับต้าชิงและญี่ปุ่น ข้าไม่ต้องการให้ขุนนางทุกฝ่ายได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้น ศึกครั้งนี้พวกเราต้องรอบคอบ เพื่อไม่ให้เกิดการนองเลือด หรือเป็นศัตรูกับต้าชิงหรือญี่ปุ่น ข้าอยากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นโชซอน ต้าชิง และญี่ปุ่น อยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตนั้นสำคัญกว่าอำนาจ การมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขไม่รุกรานซึ่งกันและกัน มันคือความสุขส่วนรวม เพราะประชาชนทั้งของโชซอน ต้าชิง และญี่ปุ่น ต่างก็มีความหวาดกลัว และเสียใจหากบิดา สามี หรือลูกชายต้องไปตายในสนามรบ เป้าหมายของข้าคือหลีกเลี่ยงไม่ให้โชซอนถูกรุกราน ครั้นจะไปเสนอกับทางทูตต้าชิงและญี่ปุ่น มันก็แลจะเสียมารยาทเกินไป องค์รัชทายาทกล่าว วันนี้แผนการของเราจะต้องไม่ผิดพลาดเด็ดขาด ท่านปาร์คโซแจกับมยองมุนฟื้นหรือยัง รัชทายาทถามถึงสององครักษ์คู่พระทัย